สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามีพันธกิจหลักอยู่ 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน โดยทางสาขาวิชาฟิสิกส์ มีหลักสูตรในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ครบทั้ง 3 ระดับ มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ลงมือทำจริง เน้นปฏิบัติ และมุ่งสู่บัณฑิตนวัตกร ด้านที่ 2 ด้านการวิจัย ทางสาขาวิชา ได้มีงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฟิสิกส์วัสดุ ฟิสิกส์นิวเคลียร์และรังสี ฟิสิกส์บรรยากาศและอวกาศ และฟิสิกส์เชิงทฤษฎี มีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งผลงานวิจัยของทางสาขาวิชาฟิสิกส์ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ อีกทั้งยังได้รับอนุสิทธิบัตรอีกด้วย และด้านที่ 3 ด้านการบริการวิชาการ ทางสาขาวิชามีการให้บริการทางวิชาการ ทั้งในส่วนของสถานประกอบการ และชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงมหาวิทยาลัย ในปัจจุบัน สังคมกำลังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาวัสดุ และสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ในงานทางด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ทางสาขาวิชามีกลุ่มวิจัยที่สร้างระบบพลาสมาเย็น ซึ่งจะช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืช และนอกจากนี้ยังมีกลุ่มวิจัยที่นำเอาของเหลือทิ้งจากการเกษตร เช่น ชานอ้อย ใยมะพร้าว มาสกัดเพื่อให้ได้เป็นนาโนเซลลูโลสสำหรับประยุกต์ใช้เป็นวัสดุเสริมแรงในฟิล์มป้องกันรังสี UV หรือใช้เป็นสเปรย์นาโนเซลลูโลสสำหรับฉีดพ่นลงบนไม้ดอก เพื่อชะลอการเหี่ยวเฉาของดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีห้องผลิตวัสดุระดับนาโน เพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสีย และย่อยสลายสารอินทรีย์ต่างๆ ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหามลพิษต่างๆ ด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มวัสดุทางการแพทย์มุ่งเน้นที่จะศึกษาและพัฒนาประสิทธิภาพของวัสดุ เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมทางการแพทย์ที่สามารถนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาในด้านต่างๆ เช่น แผ่นปิดและสมานแผลที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรไทยกับสารสกัดจากธรรมชาติ โครงเลี้ยงเซลล์แบบเส้นใยนาโนและแบบรูพรุน วัสดุทดแทนกระดูก และวัสดุครอบฟันเทียมแบบแก้วเซรามิก ซึ่งจะมีการศึกษาและวิเคราะห์สมบัติพื้นฐานของวัสดุ เช่น โครงสร้างผลึก ความพรุน การปลดปล่อยตัวยา การยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ความเป็นพิษต่อเซลล์ ตลอดจนความแข็งแรง สมบัติทางแสง และสมบัติทางชีวภาพ เป็นต้น กลุ่มงานวิจัยวัสดุทางไฟฟ้ามีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตอุปกรณ์ทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่งานวิจัยในระดับพื้นฐาน เช่น การสังเคราะห์วัสดุทางไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กระบวนการขึ้นรูปชิ้นงาน การตรวจสอบและวิเคราะห์สมบัติทางไฟฟ้าต่างๆของวัสดุ ตลอดจนนำองค์ความรู้ที่ได้มาออกแบบ และพัฒนาต่อยอดเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น ตัวเก็บประจุ ตัวแปลงแรงดันไฟฟ้า Actuator ร์ เซ็นเซอร์วัดแรงดัน ทรานสดิวเซอร์ในอุปกรณ์ล้างเครื่องมือแพทย์ หรือตัวเก็บเกี่ยวพลังงานขนาดเล็ก โดยวัสดุทางไฟฟ้าที่กลุ่มวิจัยนี้ได้ให้ความสนใจ ได้แก่ วัสดุไดอิเล็กทริก วัสดุเพียโซอิเล็กทริก วัสดุเฟอร์โรอิเล็กทริก เป็นต้น งานวิจัยทางด้านวัสดุฟิล์มบาง มีการใช้เทคนิค sputtering ในการเคลือบฟิล์มที่อาศัยหลักการทางฟิสิกส์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรม สามารถใช้สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น เซ็นเซอร์ต่างๆ หน้าต่างอัจฉริยะ โซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ทางเครื่องจักร เป็นต้น ในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์มาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ อย่างมากมาย เช่น ด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม และทางด้านการแพทย์ สาขาวิชาฟิสิกส์เองก็มีกลุ่มงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์และฟิสิกส์รังสี ซึ่งมีเครื่องมือในการตรวจวัดรังสี วิเคราะห์สเปกตรัมพลังงานของรังสี งานวิจัยในปัจจุบันทางด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์และฟิสิกส์รังสีของสาขาวิชาฟิสิกส์จะเน้นทางด้านการตรวจสอบสมบัติทางรังสีของผลึกเรืองรังสี เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในทางการแพทย์ การพัฒนาวัสดุกำบังรังสี และการวิเคราะห์วัสดุด้วยเทคนิคทางรังสี ด้วยสภาพอากาศของโลกมีการเปลี่ยนแปลงและมีความแปรปรวน รวมทั้งเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทั้งการสื่อสาร การคมนาคม ล้วนมีการพึ่งพาเทคโนโลยีอวกาศ โดยสาขาวิชาฟิสิกส์ได้ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ ที่สามารถนำงานวิจัยด้านฟิสิกส์บรรยากาศและสภาพอวกาศไปประยุกต์ใช้ต่อทั้งด้านการพยากรณ์อากาศ การเกษตร และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งการศึกษาสภาพอวกาศ เช่น การเกิดพายุสุริยะที่ส่งผลกระทบต่อระบบดาวเทียม ก็สามารถทำให้เราสามารถลดผลกระทบหรือป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นได้
สาขาวิชาฟิสิกส์มีหลักสูตรระดับปริญญาตรีคือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ประยุกต์ การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร จะเน้นการปฏิบัติ เน้นการทดลอง เน้นการลงมือทำ นอกจากนั้นเรายังได้เพิ่มกลุ่มวิชาทางด้านวิศวกรรมเข้าไปในหลักสูตร เพื่อส่งเสริมบัณฑิตนักปฏิบัติ นักคิด นักสร้างสรรค์นวัตกรรม และทำงานได้จริงหลังสำเร็จการศึกษา ตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งหลักสูตรฟิสิกส์ประยุกต์ของเราได้มี 2 วิชาเอก คือวิชาเอกเทคโนโลยีเครื่องมือวัด และวิชาเอกนวัตกรรมวัสดุและนาโนเทคโนโลยีสำหรับวิชาเอกเทคโนโลยีเครื่องมือวัด จะมุ่งเน้นให้นักศึกษาสามารถบูรณาการความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับเทคโนโลยีเครื่องมือวัด เพื่อตอบสนองความต้องการในภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนนั้น จะเริ่มจากความรู้พื้นฐานทางด้านการวัด มีทักษะในการใช้การบำรุงรักษา และการสอบเทียบเครื่องมือวัด เซ็นเซอร์ IoT และ AI สำหรับการตรวจวัด และสามารถนำเรื่องการวัดไปประยุกต์ใช้ทางด้านต่างๆ เช่น การใช้เครื่องมือในการตรวจสอบในอุตสาหกรรม การวัดทางนิวเคลียร์และรังสี การวัดทางอุตุนิยมวิทยาและสภาพอวกาศ การวัดทางการเกษตรและสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ในระหว่างการเรียนการสอน เราจะส่งเสริมให้นักศึกษาได้รับการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพทางด้านมาตรวิทยาและการสอบเทียบ หรือใบ certification อื่น ๆ ที่นำไปใช้หลังสำเร็จการศึกษา หลังสำเร็จการศึกษา นักศึกษาสามารถทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สอบเทียบ หรือนักมาตรวิทยา เจ้าหน้าที่วิเคราะห์และควบคุมคุณภาพทางด้านเครื่องมือวัด หรือที่เรียกว่า QA QC นักวิจัยและพัฒนาทางด้านเครื่องมือวัด หรือ R&D เป็นต้น สำหรับวิชาเอก นวัตกรรมวัสดุและนาโนเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้นักศึกษาฝึกคิดวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและคุณสมบัติของวัสดุประเภทต่างๆ เพื่อให้มีแนวคิดและทักษะในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านวัสดุศาสตร์ ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด หรือใช้ในงานจริงได้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุทางการแพทย์ วัสดุทางไฟฟ้า วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และวัสดุยานยนต์สมัยใหม่ โดยจะมีการให้ความรู้และการ coaching จากคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน บัณฑิตที่จบไปจะสามารถทำงานได้หลากหลาย ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรฝ่ายขาย และผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ด้านวัสดุ เจ้าหน้าที่ QC QA ของโรงงานอุตสาหกรรม นักวิจัยและพัฒนาด้านวัสดุ ผู้ช่วยวิศวกรฝ่ายผลิต และครูอาจารย์ นอกจากจะมุ่งเน้นทางด้านวิชาการแล้ว ทางสาขาได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะด้านอื่น ๆ ให้กับนักศึกษา เช่น การพานักศึกษาเข้าดูงานทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้นักศึกษาได้เห็นภาพการทำงานจริง มีกิจกรรมบูรณาการความรู้ทางด้านฟิสิกส์กับศิลปวัฒนธรรม โดยออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชน นอกจากนี้ในปีที่ 4 นักศึกษาจะได้ออกปฏิบัติสหกิจศึกษา ซึ่งเสมือนว่านักศึกษาจะได้ออกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ โดยสาขาวิชามีความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้นำความรู้ทักษะต่างๆ ที่ได้เรียนมาไปใช้ในการทำงานจริง
คือผมมีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่แล้วครับผม จึงตัดสินใจเข้าศึกษาต่อที่สาขาวิชาฟิสิกส์แห่งนี้ครับผม การเรียนการสอนที่นี่ทำให้ผมรู้สึกสนุกมากครับ เพราะว่าวิชาส่วนใหญ่ในสาขาเนี่ยส่วนมากจะเน้นลงมือปฏิบัติครับผม เน้นทดลองทำให้เข้าใจได้ง่ายครับผม นอกจากนี้อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ผู้สอนยังมีความดูแลเอาใจใส่และให้คำปรึกษาในทุกๆด้านอีกด้วยครับผม นอกจากนี้กิจกรรมการเรียนการสอนยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆในห้อง หรือว่าเรุ่นพี่รุ่นน้องต่างชั้นปีอีกด้วย หรือว่าเพื่อนๆต่างสาขาและคณะอื่นๆ อย่างเช่น การแข่งกีฬาภายในมหาวิทยาลัย หรือว่าการแข่งกีฬาภายนอกมหาวิทยาลัย กิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ กิจกรรมบายเนี่ย กิจกรรมแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิต และกิจกรรมสันทนาการต่างๆ การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเองก็สะดวกสบายครับผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นห้องสมุดกลาง มีสื่อการเรียนการสอนมากมายที่ทันสมัย สามารถจองห้องใช้ติวกับเพื่อนๆได้ มีสนามกีฬาโรงยิม สระว่ายน้ำ สามารถไปออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ มีหอพักทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย มีบริการรถบัสไฟฟ้าฟรีรอบมหาวิทยาลัย มีตลาดนัดตอนเย็น ภายในคณะและสาขาเองก็มีพื้นที่นั่งพักทำกิจกรรมต่างๆ ทางมหาวิทยาลัยเองทางคณะหรือว่าสาขาก็ยังมีทุนการศึกษาประเภทต่างๆให้มากมาย โดยเมื่อมีการประกาศรับทุนการศึกษา ทางอาจารย์ที่ปรึกษาจะคอยแจ้งตลอดครับผม
นอกจากหลักสูตรปริญญาตรีแล้ว สาขาวิชายังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนากำลังคน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับที่สูงขึ้นและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้น สาขาวิชาจึงได้เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตและปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีวัสดุและนวัตกรรมขึ้น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ รองรับการขยายตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่น อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งจุดเด่นของหลักสูตรนี้คือ การบูรณาการศาสตร์ ความรู้ด้านเทคโนโลยีวัสดุเข้ากับศาสตร์ด้านอื่น ๆ เพื่อสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมถึงเน้นการวิจัยพัฒนาแบบบูรณาการ โดยอาศัยความร่วมมือของอาจารย์ในสาขาวิชากับคณะอื่น ๆ และหน่วยงานภายนอกอื่น ๆ ทำให้หลังจบออกไปนักศึกษาจะสามารถต่อยอดองค์ความรู้ และเป็นกำลังหลักในการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศต่อไปได้ นอกจากนี้หลักสูตรดังกล่าวยังเป็นหลักสูตร 2 ปริญญา คือ Double Degree ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กับ National Pingtung University ประเทศไต้หวัน นักศึกษาจะได้รับโอกาสไปเรียนรู้และร่วมทำวิจัยในต่างประเทศ และมีโอกาสได้รับปริญญาจากทั้งสองสถาบัน เมื่อจบการศึกษาตามเงื่อนไขของหลักสูตร
ครับจากการที่ได้เรียนในสาขาฟิสิกส์ประยุกต์นะครับมทรธัญบุรีครับก็ทำให้รู้สึกว่านะครับถ้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นครับก็อยากจะเรียนที่นี่ครับโดยมีหลายๆเหตุผลนะครับโดยสาขาเนี่ยมีหลักสูตรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ทันสมัยซึ่งตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมด้วยครับแล้วผมนะครับมีการทำงานที่สอดคล้องกับหลักสูตรครับก็คือเป็นการทำงานที่ในสายงานที่เป็นทางด้านของการวิจัยครับผม อีกเหตุผลหนึ่งก็คือนะครับผมคุ้นเคยกับสไตล์การสอนของอาจารย์ครับทำให้รู้สึกว่าอาจารย์ที่เนี่ยครับมีความพร้อมแล้วก็ใส่ใจกับนักศึกษาครับสามารถแนะนำได้ทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานวิจัยครับผมอีกทั้งนะครับทางสาขาเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครับที่ครบครันครับแล้วก็มีทั้งเครื่องมือที่เป็นพื้นฐานแล้วก็เครื่องมือที่เป็นเฉพาะทางครับผมซึ่งเพียงพอต่อการทำวิจัยแน่นอนครับผมในระดับปริญญาโทครับผมได้มาศึกษาที่สาขาเทคโนโลยีวัสดุและนวัตกรรมนะครับผมโดยผมได้ทุนการศึกษาตลอดหลักสูตรเลยครับผมอีกทั้งสาขาครับได้มีการสนับสนุนให้นำเสนอ ผลงานทางวิชาการนะครับในการประชุมวิชาการต่างๆด้วยครับผมนอกจากนี้นะครับตอนที่ผมเนี่ยครับได้เรียนในปริญญาตรีครับผมก็ได้รับทุนนะครับสำหรับการไปฝึกสาหกิจในต่างประเทศครับโดยผมได้ไปฝึกสาหกิจที่สาธารณรัฐเช็กครับผมเป็นเวลา3เดือนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีไปค่ายวิทยาศาสตร์ครับผมที่สาธารณรัฐไต้หวันครับเป็นเวลา7วันครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าการได้เรียนที่นี่น่ะได้ทั้งประสบการณ์โอกาสแล้วก็ความรู้ครับผมก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆครับที่มาเรียนที่นี่ครับ
ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับในตอนเรียนปริญญาตรีที่สาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ หลักๆก็คือเรื่องของเนื้อหาวิชาที่เรียนค่ะ ค่อนข้างมีความหลากหลาย อีกทั้งยังได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะทำให้สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ อีกทั้งยังมีคณะอาจารย์นะคะ ที่มีความรู้และความสามารถ และยังมีห้องปฏิบัติการในการเรียนรู้และงานวิจัยที่ครบครันนะคะทำให้เวลาจบไปนะคะ ก็จะสามารถหางานทำที่ค่อนข้างตรงสายได้ง่ายนะคะ และประสบการณ์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือได้รับโอกาสและทุนการศึกษาจากสาขาวิชานะคะ ไปสหกิจศึกษาที่ห้องปฏิบัติการวัสดุศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติเวียดนามณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ
จากการดำเนินงานในทุกๆพันธกิจของสาขาวิชาฟิสิกส์ก็จะพบว่าสาขามีความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตที่เป็นนักปฏิบัติ และนักนวัตกร ที่มีคุณภาพและมีความพร้อมที่จะทำงานหลังจากสำเร็จการศึกษาทันที สาขาวิชาได้ดำเนินงานวิจัยที่ตอบโจทย์สถานประกอบการในเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ ทั้งนี้เพื่อต่อยอดและยกระดับการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจเข้าศึกษา หรือร่วมมือทางวิชาการ และวิจัยกับสาขาวิชาฟิสิกส์ สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางการติดต่อของสาขาวิชาฟิสิกส์ได้เลยครับ